สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ เรามาเจอต้นพลูค่ะ ที่คุณยายปลูกไว้ ตอนนี้คุณยายก็เสียไปแล้วนะคะ คุณยายปลูกไว้เพื่อ พลูเนี่ยค่ะไว้กินหมากค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีคนกินหมากแล้วค่ะ คุณน้าก็เลี้ยงมาตลอดนะคะ แต่พลูนี้นอกจากจะกินหมากและสรรพคุณของเขายังมีอีกมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ใบพลูนะคะสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคน ไม่ค่อยรู้นะคะ ก็คือจะช่วยแก้ปวดบวมนะคะ บริเวณกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ คือในตัวใบพลูนะคะ มีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ที่ช่วยให้กล้ามเนื้อของเราได้คลายตัวนะคะ ไม่แข็งแกร่งนะคะ ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดี จึงลดอาการปวด เคล็ดขัดยอกนะคะ แล้วก็ ลดการอักเสบ ช้ำบวมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เรามาเก็บใบพลูกันนะคะ คือน้าเนี่ยเขาทำ เป็นมาบ้างลองทำดูแล้วนะคะ ก็คือก็ได้ผลของน้านะคะ หัวเข่าของน้าเขามีปัญหาค่ะ เราก็เลยอยากให้แชร์ให้เพื่อนๆได้ลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดูนะคะ เพื่อนๆก็มีใบพลูค่ะ แล้วก็ครกสากนะคะ แล้วก็มีเหล้าขาวนะคะ ใบพลู10 ใบค่ะ เดี๋ยวเราก็ เอากรรไกร แล้วก็เอานี้มาตำนะเพื่อนๆ เป็นสมุนไพรไทยนะคะ ก่อนแล้วก็คุณยายคุณย่าเรา ก็เอามาเคี้ยวมาค่ะ 10 ใบนะคะ เหล้าขาวค่ะเพื่อน นิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องเอาถึงเป๊กนะคะ นิดเดียวค่ะ ทำ พอกทุกวันนะคะ คุณน้าพอกทุกวัน เช้าเย็นค่ะ วันนี้เราทำไว้เช้า พอพอกตอนเช้าเสร็จ เราก็เก็บใส่ตู้เย็น แล้วตกตอนหัวค่ำมาเราก็มาพอกอีก พอกทุกวันค่ะ วันละ 20 นาทีถึง 30 นาทีนะคะเพื่อนๆ ลองดูค่ะว่าผลลัพธ์ที่ได้มา จะดีไหม โอเค ค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือเป็นหัวเข่าของน้าที่น้าจะมีปัญหากับหัวเข่าตลอดนะคะ อันนี้ก็ข้างเนี้ยค่ะพอกไปบ้างแล้วก็เลยยุบลงมา แต่ข้างนี้ก็ยังบวมอยู่เราก็อยากรู้ค่ะ ว่ามันจะได้ผลไหม ก็คือน้าก็ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าน้าทำแล้วเราก็อยากจะ ให้ดู แชร์เรื่องราวดีๆ เรื่องราวดีๆ ให้กับทุกคนได้ดูนะคะ น้าก็เหมือนกันค่ะ ก็ไปดูด น้ำออกจากหัวเข่าก็หลายๆครั้งแล้วนะคะ น้าก็บอกว่าวิธีนี้ได้ผลนะ ใบพลู มันก็จะดูดพิษ ลดอาการบวม ทำเช้าเย็นนะคะเพื่อนๆ ทิ้งไว้ 20 นาทีค่ะ ข้างนี้เราทำบ้างแล้วก็จะยุบลงมา แต่ข้างนี้เราก็เพิ่งจะมาทำ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ใบพลูที่บ้านเรามีเราก็ใช้ใบพลูที่บ้านเรานะคะ ถ้าไม่มีเราก็ไปตลาดค่ะ ซื้อพลูมาสัก 20 บาท เหล้าขาว เหล้าขาวเราก็ใส่แค่นิดหน่อยนะคะ ซับไว้ทาเลยค่ะ ทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะเพื่อนๆ ทำเช้าทำเย็นค่ะ เสร็จแล้วก็เอาส่วนนี้เก็บใส่ตู้เย็นไว้
เราตำครั้งหนึ่งเราใช้ได้2ครั้งนะคะเพื่อนๆ ก็คือช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ ลองทำกันดูนะคะ มีเรื่องราวดีๆ แล้วก็อยากมาแชร์ให้ ได้รับชม ได้ดูกันนะคะ เรื่องราวดีๆที่มีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคลิปนี้ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครที่มีอาการแบบนี้นะคะ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มาริสาเตาฟืน Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ